สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า Project Location นะครับ ซึ่งในคอร์สของผมนะครับ ตั้งแต่เริ่มสร้างวิดีโอนี้นะครับ จนถึงจบคอร์ส Basic นะครับ ก็จะเก็บไว้จะเก็บโปรเจกต์ไว้ในที่เดียวกันนะครับ อันดับแรกให้เราเปิด Visual Studio ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราไปที่ Continue without code เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับ มันจะเป็นหน้าต่างว่างๆแบบนี้นะครับ ไม่มีโปรเจกต์ใดๆ จากนั้นให้เราไปที่นะครับ เมนูตัวนี้ Tool นะครับ Option ครับผม ให้เราสังเกตนะครับตรงนี้ให้ย่อ Environment ลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่ส่วนของ Project และ Solution นะครับ ขยายออกมาครับ ไปที่ Location ครับ เวลาที่เราสร้างนะครับโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ หรือเวลาเราคลิกเลือก Location เนี่ยมันจะมี Dialog แสดงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงที่ปรากฏตรงนี้นะครับ ตรง Drive C ผมจะเปลี่ยนที่เก็บโปรเจกต์นะครับ ให้คลิกตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ โดยผมจะเลือกเก็บไว้ที่ Drive D นะครับ จากนั้นสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ คลิกขวา New Folder นะครับ ตั้งชื่อว่านะครับ C Sharp Project นะครับ C Sharp Project แบบนี้นะครับ แล้วบันทึกเข้าไปครับ จากนั้นเลือก Select Folder ครับ แล้วก็ให้กดโอเคนะครับ ให้เราลองนะครับสร้าง New Project ขึ้นมาจากโปรแกรมตรงนี้นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ New Project นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกนะครับที่เทมเพลตตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเทมเพลตที่เราเคยสร้างไว้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ Visual Studio จะเลือกนะครับ Location ให้เราอัตโนมัติเหมือนที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ D C Sharp Project เห็นไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องมาคลิกตรง Browse ปุ่ม Browse ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการสะดวกในการสร้างโปรเจกต์ของเราถัดไปนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะลองปิด Visual Studio ไปก่อนนะครับ จากนั้นให้เปิดขึ้นใหม่ครับ ให้เราลองกดตรงนี้นะครับ Open a Project or Solution นะครับ เมนูที่ สอง นะครับ โปรแกรมก็จะพาเราไปที่โฟลเดอร์ Project Location ที่เราสร้างไว้นะครับ C Sharp Project ตัวนี้เห็นไหมครับ ซึ่งจะทำให้เราง่ายในการค้นหาโปรเจกต์ของเรานะครับ ถ้าเราสร้างโปรเจกต์ใหม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ โปรแกรมก็จะพาเราไปที่ Location ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ